ใครซนหืม ซนมากเลยเนี่ยอยู่ไม่นิ่งเลยเนี่ยฮะ อยู่ไม่นิ่งเลย ชานมใครซน ใครซน หืม ดูสิ ปีนป่ายไปทั่วเลย ปีนป่ายไปทั่วเลยเนี่ยฮะ ซนมากๆเลยไปแล้วแล้วมาออกกำลังกายแล้ว ซนมากๆเลยต้องพาเล่นก่อน ต้องพาเล่นก่อน ชานม อยู่ไหนเนาะชานมอยู่ไหนเนาะ ชานมมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวเล่นไหมเล่นไหม หืม หืมกวนมากเลยเนี่ยฮะ กวนมากๆเลยจะรีดผ้าก็ไม่ได้รีดใช่ไหม กวน ชอบอยู่กับคนใช่ไหมชอบอยู่กับคนเนี่ยกวน หืม อุ้ยอุ้ยดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะแอบดูอะไรอ่ะฮะ ฮะ แมวจอมกวน แมวจอมกวนใช่ไหม แมวจอมกวน <laughs> ดูอยู่ไม่นิ่งเลยนอกจากว่าจะอยู่ในกรงแล้วก็ให้นอน ให้นอนอยู่ในกรง หืม ใช่ไหม เล่นไหมเนี่ยเล่นไหม เล่นไหม สำรวจสำรวจนะสำรวจ สำรวจ ชานม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็แรงเยอะด้วยนะคะ แรงเยอะมากๆเลยอุ้ยหายไปไหนละ หายไปไหนละโอ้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  โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชาบูมา อยู่นะกระโดดไปนู่นละ ชาบูโอ้ยชาบู หนูโดดไปโดนโต๊ะนะเจ็บไหม โดดแรงไปไหนโดนโต๊ะเลย โดนโต๊ะเลยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปไหนนะ มาดูสิโอ้โห ตัวนี้ก็เล่นแรง เล่นแรงนะจอมพลังเหมือนกันใช่ไหมตัวนี้นะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่ไหนละอยู่ไหนละ อ้าย ชานมมาแล้วมาแล้วมามามา ชานมหนีเลย ชาบูมาชานมหนีไปเลย เรื่องวุ่นวุ่นใช่ไหมวัยรุ่นสีขา เรื่องวุ่นวุ่นเนี่ย เนี่ยวุ่นทุกวันเลยเนี่ยฮะ วุ่นทุกวันเลยเนี่ย เหมียวเนี่ย แม่เหมียวเนี่ยวุ่นทุกวันเลย มาแล้ว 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 ว่าไงชานม ว่าไง ฮะ ว่าไง เฮ้ย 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 ชาบูอยู่ไหน ชาบูอยู่ไหน หาดูสิ ชาบูอยู่ไหน จ๊ะเอ๋แล้ว จ๊ะเอ๋ มีท่านั่ง มีท่านั่ง ป้องเหน่ง <laughs> ป้องเหน่ง ป้องเหน่ง <laughs> มา เออ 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 ทำอะไร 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 ทำอะไรน้องอะฮะ เราเนี่ย โอ้ จะนั่งเหรอ ฮะ ให้น้องออกใช่ไหม ให้น้องออกจะมานั่งเองใช่ไหม ชาบูก็ตอนนี้ก็อ้วนมากเลยเนี่ย ชาบู อ้วนมากเลย ไม่ได้ออกไปเดินเล่นเนาะ อยู่แต่ในบ้าน ไม่ได้ออกไปเดินเล่นข้างนอก ชาบู หนูชื่อชาบู ฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องชาบูด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องชาบู ดูเขานั่ง <laughs> ดูนั่ง อุ้ย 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 อู้ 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 สนุก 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 ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมียวเหมียวด้วยนะคะ น้องชาบูชานมนะคะ กาแฟค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ